ไปครับพี่น้องครับมื้อนี้ ไต่เห็ดครับมื้อนี้ครับ โอเค พี่น้อง ไต่เห็ดมื้อนี้ มีแน่นอนครับมื้อนี้
ขึ้นเนินฝั่งซ้ายฝั่งขวาก็ได้
มากับพี่น้องหลายคนครับมื้อนี้ครับ น้องป้อม ผู้ใหญ่บ้าน ป้าหนูครับมื้อนี้ครับ หาอยู่หากินครับพี่น้องครับ
ที่เราได้เห็ดกัน
กำลังมาครับผม
เยอะนะ
เด้อพี่น้องเด้อ ไต่เห็ดเด้อมื้อนี้เด้อ
ตรงที่เราได้เห็ดโคนนะ ที่เป็น
โอเคครับผม เดี๋ยวคอยติดตามผลงานกันครับผม โอเคครับ อุ้ย ป้า นี่มาแล้วครับนี่
อู้ อะไรนะ ไข่เป็ด
ฮะ ป้อมไหน มีดมีไหมเนี่ย อุ้ย เต็มเลยว่ะ สองสามดอกกับป้าเนี่ย
เอา
หนึ่ง สอง สาม
อู้ สามเลยป่ะเนี่ย
สามดอกเลย
อู้
อู้ คักคักคัก สามดอกเลยป้า
ออก
อุ้ย อุ้ย
คนเข้าไปก่อน เราจะเข้าไป
ที่เราได้แหละ ที่เป็นน้ำอ่ะ ตะลัด
อันนี้ก่อนนะป้า
คนนี่บ่
กำลังออก
กำลังออก กำลังงามว่ะ
กำลังงาม
งามเลยครับ
ไหนล่ะถัง เอา งามๆ เสียนี่
งามเลยครับ
ขัดเลย บานๆ เตะทิ้งเลย
อุ๊ย
บานเตะทิ้งเลย นี่ครับ
อย่าเพิ่ง
ไปครับ
อู้
อู้ พี่น้อง
ถ้ามันบานแบบนี้
ไข่งามๆ เลยครับ
ตัดคอ
ตัดคอเอา
แน่นอนครับ
นะครับ
เอาแต่ก้านก็ได้ก็ได้
ไป ไป สามดอกใช่ไหมนี่
โอ้ เพิ่งเข้ามาแล้วนี่
นั่นดิ มันมันดีพวกเราเนี่ย วันนี้
หมายรับ หมายรับอีกแล้ว
หมายรับอีกแล้ว หาผมสำรวจดูอีกแล้ว ไหนเนี่ยนี่ เอาอีกไข่หนึ่งนี่ไหนบ้าน เอาแล้วบ่
เจอแล้ว
ไป เอา
เอา ป่าข้างในดินทรายนะ ข้างในดินทรายนะ
ไปครับพี่น้องครับ
ข้างในข้างบนมันไม่รกเท่านี้นะ
ต่อเลยครับพี่น้องครับ ยาวๆ ครับ
เอาแถวนี้ก่อน ไม่รู้หลอกเราหรือเปล่า เห็นกันสองสามดอก
ฮะ ปลาติด ปลาติดใจ
โอ้ ดินทราย มันอยู่ดินทรายหรอวะ หมูปลาอย่างเดียวครับพี่น้องมื้อนี้ บุกป่าไปอย่างเดียวพี่น้อง ทีมงานครับมื้อนี้ครับ นี่โตแน่นอนครับมื้อนี้
อู้ เฮ้ย ไม่ใช่นี่หรอ
อุ้ย เป็นปลาใจเย็น
เอาดิ เอา
เอา มีเลย
เอามีนี่ เอา
อุ้ย เห็ดตัวนี้ เห็ดตัวนี้ปลานี่
นี่
เอา อุ้ย เห็ดพิษหรือเปล่าครับเนี่ย <laughs> ผมแม่นเลยนี่ เห็ดพิษแล้วเนี่ย
เห็ดพิษ
เห็ดพิษแล้วพี่น้องนี่ ไปครับ เออ มาพี่น้องมา นี่ ทั้งป้อมมา สองดอก เห็ดละโงกเนาะนี่ นี่ครับพี่น้อง สวยๆ นะครับ สองดอกครับ
มีอยู่นะ แต่ว่าเพิ่งเจอ
ขึ้นเลยครับ
ไหนจ๊ะ
นี่ครับ
ดอกเดียว
สองดอก
อ๋อ นู่นดอกหนึ่ง เอาแต่ขา
สวยๆ ครับ สวยๆ ครับ ครับ ดอกนี้ครับ
มันกำลังออก
กำลังออกก็ดี นี่สวยๆ ครับ กำลังมาครับพี่น้อง ชมครับ นี่ กำลังมาครับ มา มาพี่น้องมาครับ เห็ดละโงกยักษ์ อู้ นี่ มาแล้วนี่ เป็นคู่เลยครับ แพ็คคู่เลยวะ โอ้ น้อง นี่ นี่ นี่
มีไข่บ่
นี่
โอ้ ไข่นี่ครับ โอ้ มันลงมาออกแล้วกันอยู่นี่เฮ็ด
นี่ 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 นี่
ย่างน้ำขังร่องน้ำ
สวยๆ นะครับ
โอ้
โอ้ จัดการน้อง
ย่างขังร่องน้ำมาเลยครับ
นี่ นี่ นี่
ดูเถอะครับ นี่
นี่ น้องอูนี่
ยัง
สวยๆ เลยวะ
สวยๆ มาเลยครับ จัง
มันมันครับ มันมันครับ ไปน้อง
ไปเอา โอ้ มากินดอกนี้ดอกมันล้างยาก
ตุ้มตุ้ม เข้าป่ายามคืนพี่น้อง หาส่องเห็ดครับพี่น้องครับ เอ้ย กับพันอูหมู่นี่
มาเวียนยังดอก มันฮ้อนแดด เห็ดเดืองออกอยู่ เห็ดเดือง
มา มาครับพี่น้องครับ อยู่กับป๋าหนูครับบัดนี้ครับ เอาป๋าจัดการป๋า อยู่ไหนเนี่ย อุ้ย นี่ครับ
มาอย่างสวยเลยอ่ะ แสดงว่าตรงนี้มันต้องมีป๋า
ดงมันหรือเปล่าป๋าแถวนี้ ดงเห็ดเนี่ยแถวนี้ นี่ มาแล้วครับพี่น้องครับ สวยๆ เลยครับ
ผ่านมาได้ยังไง โอ้
สวยขนาดนี้ นี่ครับ ดอกใหญ่ๆ งามๆ เลยครับพี่น้องครับ ไอ้ยะ มาครับพี่น้องครับ ย่างมาอีกกิโลหนึ่งครับ พ้ออีกดอกหนึ่งครับ โดยน้องป้อมครับ สวยๆ ครับผม สวยๆ นะ
เราแถวข้างทางนี่ต้อง
อ่ะ ลองหาแถวนี้ครับ แถวนี้นะป๋าเนาะ อ่ะ ไป มาครับพี่น้องครับ แถวนี้กำลังมาเลยครับ แถวนี้ครับพี่น้อง นี่น้องป้อมเลย เตะตาเลยนี่ป๋า สวยสะพรั่งอยู่นี่เลย
สวยสะพรั่ง
นี่สวยสะพรั่งอยู่นี่เลยนี่ ดอกใหญ่ๆ เลยครับพี่น้องครับ อุ้ย ก็เก็บน้ำตัวนี้ ป่าแตก เอา นี่น้องอูมาเลย น้องอูได้อยู่บ่นี่
ได้อยู่ครับ ได้แต่ดอกบานครับ โอ้ มึงไง ได้บาน
บานแล้ววะ ครับ รวมๆ กันครับ นี่เอาอยู่บ่นี่
เอา
ฮะ เอาอยู่บ่ มันเห็ดหยังนี่
เห็ดไข่
แม่นบ่
แม่น
เสียมันนะครับ เสียมัน ในพัน ในพัน โอ้ เอา ปลาก็มีครับ โอ้โห เก็บเล็กผสมน้อยครับผม กำลังมาเลยพี่น้องเอ้ย
อาศัยมาหลายครับ
ใส่มา ใส่มาหลาย มาเบิดหอมื้อนี้ มาเบิดหอไปเลย นี่ครับพี่น้องครับ มื้อนี้ครับ ผลงานครับ ผลงานครับพี่น้องครับ มื้อนี้ครับ โอ้ ได้พอได้แกงครับ หางนกยูงครับ นี่ พอได้แกงครับ ไปประมาณชั่วโมงกว่าพี่น้องครับ มันๆ ครับมื้อนี้ครับ ชั่วโมงกว่าครับ พอได้แกงครับ โอเคครับผม